สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหนองขาม อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้องเด้อเป็นตลาดเก่าแก่ครับทางนี้ เปิดทุกวันจันทร์ครับเปิดทุกวันจันทร์ครับแต่มีตลาดอีกอันนึงอยู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละครับของพวกนั้นแสงทองครับเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสครับ อันนี้มานี่ก่อนเราจะพาไปเบื้องพุ่นเด้อพี่น้องเด้อเอาครับผม เปิดทุกวันจันทร์ครับ ได้ขายยังได้เสียค่าเงินนะครับเด้อตัวห้าสิบบาท สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องวันนี้กับ มาพ่อกับ บ่าวพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวใดครับพี่น้องพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้าน หนองขามตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับตลาดเก่าครับตลาดกำนันตลาดเก่าครับ วันนี้ตรงกับเช้าวันจันทร์ครับเปิดทุกวันจันทร์ครับตลาดแห่งนี้ วันจันทร์ที่สิบสี่ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอันนี้แม่ลูกงามๆของบุไดเนาะหนาดีตัวนี้ นี่ ก็ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดงัวเลี้ยงครับงัวเลี้ยงงัวเนื้อ เปิดทุกวันจันทร์พี่น้องอันนี้ของผู้ใดนี่เหรอ ลาของผู้ใดนี่ เนาะแม่นที่ดีแท้เอาลูกที่ดีแท้นี่ นี่เป็นเจ้าของเขาเนี่ยเจ้าของเขาอยู่ใส่วุ้นนี่ ได้แล้วพ่อ เห็นยัง อันนี้ของผู้ใดนี่ของป๋าเสีย โอ้เป็นแม่ลูก
แม่ลูก
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่
อืมลูกที่เท่าไหร่นี่พ่อ
หืม
ลูกที่เท่าไหร่ลูกเขาอ่ะ
ลูกที่สอง
อืม ลูกที่สองแม่เขามีลูกยัง
อืม
แม่เขาท้องอีกยัง
เขาแล้วครับ
ท้องแม่แม่ท้องยัง
ท้องแล้วครับ
ท้องได้จากเดือนแล้ว
ได้จักเดือนละสองสามเดือนแล้ว
อืมเปิดไว้เท่าไหร่พ่อตัวเนี่ย
ฮะ
เปิดไว้เท่าไหร่คู่เนี่ยแม่ลูกคมเนี่ย
ผมเดี๋ยว ห้าพันเนี่ย สองหมื่นห้า
ยังฮะ สองหมื่นห้าโอ้แม่ลูกลูกตัวแม่สองหมื่นห้า ตั้งแต่ลูกนี่เด้ ตั้งแต่ลูกนี่แยกกว่าเนี่ย
ถ้าลูกเนี่ยครับ
เป็นลูกเป็นเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวสามพันเนี่ย
ลูกหมื่นสาม
หมื่นสามพัน้
โอ ลูกหมื่นสาม
ต่อกันได้เว้ากันได้
แม่หมื่นสองเหลือสองพันห้าไหม พ่อบอกเบอร์นะนะพ่อไหม
ต่อกันได้ต่อกันได้
พ่อบอกเบอร์ให้ผมเลยนะ
อันนี้ครับ
เบอร์โทรศัพท์มีบ่ฝากบ่
มีครับ
เอาบอกนะครับให้คนมา
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองสี่
สองสองสี่
ศูนย์เก้าแปดหกครับ
ศูนย์เก้าแปดหกพ่ออย่างครับผม
บ้านหัวทงอำเภอพ้น
บ้านมาจากพ้นเดียวครับอืม สองหมื่นห้า
ครับ
แม่ลูกลูกตัวที่สอง
ครับลูกตัวที่สอง
แม่กระทับแล้ว
ครับแล้ว
อืม เป็นลูกตัวนี้มันจะเป็นลูกตัวไหนวู้นี่เนาะลูกลูกหลอดหรือบ่นี่ฮะ
ลูกหลอดเบิดเลยครับ
ทั้งสองตัวเลยเตี้ยครับ ในท้องกับหลอด
ผมก็ได้เอาไปทับมานำว่ามัน
อืมบ่ได้เอาไปทำมา สองหมื่นห้าโอ้เราลองลองไว้พอได้ต่ออยู่เนี่ยเนาะ พอได้ต่ออยู่อันนี้ของผู้ใดของนี่ของพ่อบ่เนี่ยแดงๆเนี่ย
บ่ครับ
ท่าแสงท่าแสง เอาโทรหาเราแล้วครับเรื่องนี้สองหมื่นห้าครับเราห้องไว้ เอาเบิ้งแม่ลูกคู่นี้ครับในสวนอย่างน้อย เพิ่นกำลังต่อกันอยู่ เนื้อหนังหนาอ้วนเยอะโอ้ เขาซื้อ เขาต่อของเราอยู่เนี่ย โอ้เบิ้งสีแดงตัวนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะ นี่ก็งามครับเบิ้งสีครับทายสีให้เบิ้ง ว่าแม่สาวสีแดงดีแท้บู้ตัวเนี้ย นะครับถ่ายให้เบิ้งให้ครับถ่ายเบิ้งบรรยากาศโอ้แดดแดดส่องเว้ย เอาพ่อเจ้าของเพิ่นแล้วของให้ตึง
ลูกช็อกลูกช็อกโกแลต
ว่าแล้วแดงๆนะวะเตี้ย <laughs> สองหมื่น
<laughs> อาปลาสองหมื่น
เออนี่เด้เนี่ย
ที่นี่ว่าสิบหกห้าร้อยแยกลูก
โอ้เป็นแม่แยกลูกมาแล้ว
ทับได้เดือนกว่าแล้ว
ทับแล้วคือกันใส่ตัวอะไรอีกนี่เด้อันนี้แม่ลูกเด้
ตัวนั้นก็แยกลูก
อันนั้นแยกลูกเท่าไหร่นะตัวนั้น
สิบสี่ห้าร้อย
สิบสี่ห้าร้อยนี่เด้
พอท่านทับดอก ตัวนี้ของเพิ่น
อันนี้ของ เพิ่นเอาแล้วสิเนี่ย
เพิ่นต่อกันนะ
โอ้โอ้สมุนช็อกโกแลตเนี่ยสองหมื่น
ครับ
โอ้เอาบอกเบอร์เดี๋ยวผมมีเบิ้งช็อกลูกช็อกโกแลต
ศูนย์หกสามศูนย์หนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า
ครับ ครับอันนั้นได้จิตจากปีแล้วช็อกโกแลตนะ
ว่าแต่ตกนอกมันได้สักนี่ไหมครับก็สิปีน้อยๆนี่แหละ
ปีแล้ว ปี เนาะเนาะครับผมเอาเอาครับ
ครับ
ขอบคุณที่ให้ตึงเด้อครับผมอันนี้แม่นบ่เนี่ย
แม่นครับ
นี่เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี่ย
ตัวนี้สิบหกห้าร้อย
นี่ก็สิบหกห้าร้อยคือกันนี่ของห้อยตึงครับสิบหกห้าร้อยครับอีกตัวหนึ่งของเรา สูงร้อย
แปดเก้าพัน
โอ้
ไม่จะมาเสียตาหน่อยนึง
ร้อยสามสิบห้าเกือบร้อยสี่สิบแล้วครับเนี่ย งอเราตัวโอ้มีกระตัวงามด้วยเนี่ยครับพี่น้อง นี่ก็งามให้ตึงเนาะ
ครับนี่แม่สาว
เนี่ย แม่สาวสิบหกห้าร้อยสูง
ครับ
มันเป็นแปดร้อยสี่สิบได้บ่เนี่ย ความสูงมันน่ะเนาะ
ได้อยู่ดอกครับได้อยู่ดอก
มันได้จากปีแล้วบุเนี่ย
อันนี้สิเข้าสองปีแล้วครับ
เนาะก็รอทับรอทับมาเนาะ
ครับ
อันนี้แม่นบ่เนี่ย
บ่แม่นในของเพิ่น
อืมอันนี้เพิ่นห้องไว้หมื่น
สิบห้าร้อย
หมื่นสิบห้าร้อยบ่เป็นหมื่นห้าพันเนาะบ่
แม่นหมื่นสิบห้าร้อยเพิ่นห้อง
อ๋อ อ๋อเพิ่นห้องไว้หมื่นสิบห้าร้อยบ่ได้จินยาสายไทย
สองหมื่นครับ แหกบาทครับ ให้ได้ไหมล่ะ
<laughs> ให้ฟังได้บ่ดิ
แค่คิดยังโดนเนี่ย ฮะ บ่ได้แล้ว
<laughs>
ว่าเสียต่อจากพันสองพันเห็นบ่แม่นตัวนี้
อืม ตัวเจ็ดพันเดีย
ต่อเจ็ดพันเพิ่น
มันก็บ่ได้แล้วเว้ยบ่ดิ อันนี้มือสิบห้าร้อยเนี่ยว่าตอนเนี้ย เอาคือบางลูกเลยล่ะ
ลูกกู
เออ นี่อ่ะช็อกโกแลตเนี่ยเราห้องไว้สองหมื่นเนี่ยครับลูกช็อกโกแลตตัวเนี้ย ทำเขาเรียบร้อย
เงินแบบไหนครับ
สี่พันแบ่งครึ่งกันไป
สี่พันแบ่งเครื่อง โอ้ตาย ตาย
เบิ่งงัวตัวนี้กำลังต่อกันอยู่
สองพันตัวเราแบ่งเครื่องสี่พันไหม
ก็ให้กันดีอยู่ได้อล่ะ
อืมแม่นี่กำลังต่อ
เนาะ
มันก็แบ่งเครื่องมันกันนั่นตัวละ
สองพันเก่าล่ะผู้ที่ไปหนากินน้ำแหน่หอดสี่พันจะกิน
มันบ่ได้แม่เอ้ยก็มันได้ผมขายง่ายคือตายเนี่ย เจ้าเห็นในตัวผมขายนั่นน่ะ
สี่พันบ่มีหม่องไปขาย
ฮะ ว่าแม่นเจ้าอ่อน ฝันยามเว้นสิ ไหม
พ่อมองไปตะคือกันแน่เหรอว่ามาดีๆ
ลองไว้สี่พันห้าครับ เพิ่นให้สองพันห้าท่านได้ขายกันนะ หัวผูครับ
สองพันห้า ผมบัดนี้ผมบอกครับครับบัดนี้ เดี๋ยวสามพันห้าครับจบเลยบัดนี้
อืม
ต้องมาต่อผมเลย
บ่แท้ๆว่าติ
ไปบอกแล้วว่าผมบอกไปสิบ อันนี้บ่ซื้อกันแล้วไป คือมันรถก็ดีบ่ได้ดอกมันบ่มีหยัง
เอาสามพันห้าครับราคายืนอยู่นี่แล้วว่าตอนนี้ เอาถ่ายเบิ่งราคาครับ อันนี้ของผู้ใดเนาะนี่เนาะแม่สาวนี่เนาะ นี่เห็นไหม ตัวนี้ไหมตัวนี้ อืม อันนี้ควายบ่เห็นเจ้าของเพิ่นครับถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องถ่ายบรรยากาศการต่อรองกันไปนำ ให้เพิ่งให้เพิ่งสวัสดีครับผม
จ้าหวัดดีจ้า
มาจากโค้งมือเนี่ย
นี่มาคุ้มเดียวจ้า
อันพูดแม่นบอกของผู้ใดนะ พูดเหรอตัวแม่สาว
ไอ้ของพุ่นคอกไอ้เจ้าพุ่นจ้ะ
อืมอันนี้แม่สาวแม่แม่ลูกลูกตัวแม่
แม่ลูกจ้ะ เมียน
เป็นลูกที่ตัวไหนให้ตบให้เพิ่ง
อ๋อลูกแรกจ้ะ
อืม
ลูกแรกลูกสองเนี่ย
แม่ก็ทับยังไง
ยังจ้ะ
อืมแม่ท้องว่างอยู่เนาะ
เมียน
เอาเปิดตัวไหนให้สมไอ้ให้ให้เพิ่ง
หมื่นแปดพันหาจ้ะ
สิบแปดห้าร้อย เอาบอกเบอร์เนี้ย
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
หาสี่ห้า
ครับ
สามแปดหนึ่งศูนย์จ้ะ
ศูนย์เก้าสามห้าสี่ห้าสามแปดหนึ่งศูนย์ให้เพิ่งเนาะสิบแปดห้าร้อยเนาะเอา
จ้ะ หมื่นแปดพันหา
หมื่นแปดพันห้าร้อยเอาเบิ้ง ครับของให้เพิ่งครับตัวนี้
ไว้ละมา
แม่เขาครับ อันนี้ลูก อันนี้ลูกเขาครับนี่ตัวนี้ ลูกสาวนมใช่ อันนี้ลูกเขาครับ เป็นแม่เขา หมื่นแปดพันห้าครับลูกก็ประมาณห้าเดือนได้แล้วครับพี่น้อง
โอ้ยมันแมนหมื่นดิ
สองหมื่น
อันโอ้พ่อกันในห้อยห้อยสวัสดีครับผมขอจะถ่ายในอยนะครับเท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย สองหมื่นไปดิ
อ่าสองหมื่น
อืมเป็นลูกตัวไหนลูกลูกหลอดปะ
ลูกเคฟสามหนึ่ง
ลูกสามหนึ่งเนาะได้จากเดือนแล้วจากปีแล้วเนี่ย
ว่าได้ปีกว่า
อืมสองหมื่นถ้วนเนาะ
เออ
โอ้ใหญ่เลยเนาะสูงร้อยเท่าไหร่เงี้ยร้อยเท่าไหร่ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
มันร้อย สี่สิบเจ็ดสี่แปด
สาม เอาครับร้อยสี่สิบกว่าเนาะ สี่กว่าบวกลบเอาบอกเบอร์นะไม่
เบอร์
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สองเก้าสองหนึ่ง
สองเก้าสองหนึ่ง
สามสามหก
สามสามหกนะให้ยังครับผม
หอยไร่
ห้อยไหลเนาะอยู่ใส่เนี่ย
อยู่บัวใหญ่
โอ้บัวใหญ่เนาะลูก เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ มีใบบ่เนี่ย
มีอยู่
มีใบอยู่เนาะ สองหมื่นถ้วนเป็นราคาห้องเนาะ อ่าเอา ถ่ายเบิ้งชัดๆครับ งูเนื้อหนังดีด้วยเนี่ย งัวได้ ปีกว่าแล้วเนี่ยทำเขาเรียบร้อย เอายืนดีๆดูละกำลังเก่าอยู่ เก่าอย่างนอละเอ้ย <laughs> เรียบเรียบดีเบิดตัวเนี่ย สองหมื่นทวนครับพี่น้องอ๋องามๆเนี่ยครับ งองามมือเนี่ย ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ใบหลอดพร้อม อ๋ออยากได้โทรหาเราแล้วครับเด้อเนี่ยโทรต่อได้อยู่ด้วยเนี่ยต่อได้อยู่เนาะให้เนาะ <laughs> ต่อได้อยู่เนี่ย ไม่ไม่มันใกล้จะขึ้นอยู่เรื่องนี่ไหม เนาะนั่นน่ะ เออ
ลองไว้เท่าไหร่
นี่นี่เขาถามแล้วนี่ สอง
สองหมื่น
ลองให้ต่อ <laughs> เอฟสามหนึ่งครับเอา งามอยู่ เนื้อหนังดี ว่าเนาะตายตาต้อดีแท้ ตาเอาไปเลี้ยง ทำเขาพร้อมเรียบร้อย มือเรื่องดี เอาได้ห้อยขอบคุณครับผม ก็กับให้เกียรติให้เกียรติสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ให้เกียรติได้ไหมลูกมาเดี๋ยวเนี่ย
จ้าแม่
ลูกตัวผู้ตัวแม่
ลูกผู้จ้า
ลูกผู้แม่แม่มีอายุหลายวันไหนแล้วเนี่ย
นี่ลูกตัวที่สองจ้า
ลูกตัวที่สองแม่เขาทับยัง
ยังจ้า
แม่ลูกลูกผู้เปิดตัวใดให้เกียรติเนี่ย
เปิดไปยี่สิบสองจ้า
สองหมื่นสองพัน โอ้ แม่ลูกเขาก็เป็นลึกที่ดีตัวนี้เนาะ นาดีตัวเนี่ยปลามันทำตัวเนี่ย อืม ลูกหลอดอย่างดี
ขาดน้ำเลี้ยง
ตัวนี้เด้เนี่ยสาวไทยนี่เด้
สาวไทยน้อย เปิดไว้เจ็ดพันห้า
สาวไทยเจ็ดพันห้ากินยาดีเลยเนี่ยอ่องป้องเลยเนาะ
โอ้หูจากความโหด
อืมพูดละหูบดพร้อมด้วยนะ บดพร้อมด้วยเนี่ยธรรมดาเลยเนี่ย เนี่ย
เอาไปเลี้ยงได้เป็นหูเป็นเปาะเป็นเสียกเป็นอย่างดี
อืมลามได้เงินคน
จ้าเฮ็ดได้เบิด
คนทุนหน่อยเนาะ
จ้า เลี้ยงดอมไว้
อืม เบิ่งหลายตัวเอาดีๆกันเราก็ตัวใหญ่เติบด้วยเนี่ยครับเป็นเขาเป็นเชือกกันด้วยเนี่ย
เปิดหลังเบิ่งน้ำกล่องอย่างเดียวได้แล้ว
อืมพูดละ เนี่ยเอาต้นดีๆเลยพูดละ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกล่องเลยเฮ็ดอย่างน้อเด้เนาะ
อืมถ่ายรูป เอาเกตเอาบอกเบอร์เนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สองแปด
สี่สองแปด
สองศูนย์สามศูนย์จ้า
สองศูนย์สามศูนย์ให้เกตเนาะอ้าวขอบคุณครับผมให้เกต
จ้า
พ่อกับให้ส่งให้ส่งสวัสดีครับผม แม่สาวเนาะปัตตานีเนาะ แม่สาวมางามๆว่าได้ปียังหนึ่งให้ส่ง
ปีพอดีครับ
เนาะ ร้อยเท่าไรเนี่ย อืมขวบปีพอดี ยี่สิบ
สิบเก้าสามสิบ
บวกลบเนาะสามสิบบวกลบ เป็นว่า แม่กับเป็นบ้านๆนี่แหละนะลูกมงทรงกันเนาะติดหูหน่อยหนึ่งเพื่อเท่าไรเนี่ย
เปิดหมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นกับห้าร้อยเอาเบอร์ไปแล้วเอาเบอร์มาไหม
เปิดไปเลย ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกห้า
แปดหกห้า
แปดสี่เก้าศูนย์ครับ
แปดสี่เก้าศูนย์ให้ส่งเนาะเรามีหัวทับน้ำเนาะตัวนี้เนาะเบอร์นี้กันมาทับได้พร้อมมีสามพ่อพันธุ์เนาะ
ครับ
ครับเอาเบิ่งใกล้ๆ เพชรดำตัวเนี้ครับเครื่องดำ สี่เหลี่ยมดีของเราอยู่ สวัสดีครับผมผมเห็นอยู่ข้างล่างอยู่มีหาเจ้าของไม่เห็นตัวสาวเท่าไหร่ตัวสาวนะ
ตัวสาวน้อยคือสาวใหญ่นั่น
มันก็ อืม
สาวสามครับ
มัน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 มืดสาวสามตัวน้อยนี่เด้
ตัวน้อยนี่ว่าแปดพัน
อืมเป็นราคาห้องเนาะ
ครับผม
ต่อได้อีกอยู่
ต่อได้ครับ
ต่อได้หลายบ่
ต่อได้หลายบาทอยู่เด้
อืมตัวน้อย
ตัวน้อยนั่นก็ว่า
เอาบอกเบอร์อยู่ครับบอกเบอร์
ศูนย์แปดสองครับ
ครับ
แปดห้าหก
ครับ
แปดสองสามห้าครับ
ครับผมเอาครับห้อยยังครับผม
นายมงคล
ห้อยนายเมืองพลเนาะ
ครับ
ครับผมเอาตัวสาวสาวสามกับแปดพันเนาะ
ครับ แม่นั่นพร้อมผสมนะครับ
อืม
แม่ใหญ่ ขึ้นสองเทียแล้วก็เจ้าว่า ค่าทับแพงก็เจ้าหรือว่าทับให้
ตัวดีก็บอกใหญ่เลยเนาะหัวงามเนาะ
งัวงามครับ
สูงร้อยใจเนี่ยห้อยเนี่ยเอาเนี่ย
ร้อยสี่ห้าครับ
เนาะมีแล้วเนี่ยเนาะเห็นแล้วเลยนะ ร้อยสี่สหายแล้วนี่ลูกตัวไหนบู้เนี่ย
ลูกกับซี่ไว้ครับ
ลูกสีไว้เดีย
ครับแต่ว่าบ่ได้ใบได้หลอด
เออ เออมันหลายๆนี่แหละวะเตี้ย <laughs> เปื้อเรื่องดี มุ้ยตำหนิจากยางเนาะ
บ่มีที่หนีอย่างครับรับประกัน
อืมรับประกันเลย เอาขอให้มันมันครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เอามาพ่อกับงัวงามพ่อสวัสดีครับผม พ่อได้งัวสาว
หัวสาว
งามๆลูกตัวไหนเนี่ย
ลูกหัวผมเองครับ
งัวเจ้าของเองเดีย
ลูกหัวครับผมผมเจ้าตัวคนซื้อมา
โอ้งัวพ่อทับร้านเจ้าของ
เออ
อืมเท่าไหร่พ่อเนี่ยเอาเปิดไว้เท่าไหร่
สาม
หมื่นสามพันห้าร้อยอ่าเราของต่อรองได้อีกอยู่ อืม สูงหลายบันไดนี่พ่อ
ฮะ
สูงหลายบันไดความสูงเขาอะ
ผมเท่าไหร่บุญบ่ได้
ร้อยสามสิบได้ปะ อ่าร้อยสามสิบบวกลบเอา
หัวก็ทัก เขาหนมเนาะ
งัวได้จากปีแล้วเนี่ย ขวบพอดี เอาอีพ่อบอกเบอร์มันดู จำเบอร์ได้สับเจ้าของได้ปะ
โอ้ยไม่ได้เอาไม้อีกละจำไม่ได้
เอาจังได้ยี่หู้กันมาเนี่ยเบอร์ผู้ใด เบอร์ผู้ใดมาเนี่ยใกล้ๆอ่ะ
นี่
หาเขาโทรหาน้ำหาเด้ เอาไปหาเบอร์ดูบ่ใช่ไปให้ที่หลัง
โทรไปโทร โทรมา เอาเบอร์โทรย้ายมาให้คน บอกตาตลาดจะใช้
หามีคนมักนำเดีย
เอาเบอร์โทรมา
โอ้มันมันอยู่ใต้ร่มไม้เนาะมันบ่แจ่มไปได้
บอกบอกเบอร์โทรด้วย
มันใต้ร่มไม้นะพ่อเนาะ สดดีเด้อเหลี่ยมมองๆดีนะเนาะพ่อเนาะ ผิวพรรณดี
พอมันสูงร้อยเจ็ดสิบกว่าผม
อืม
ลูกมันแดงทอง มันหักผสมผมเนี่ยนะ ฮะบ่โดนหัวอยู่กับบ้านใกล้ๆเขาเนาะ เออผม
มันเราจำเบอร์บ่ได้ของว่าพ่อพ่อวิชัยเนาะ บ้านโนนทอง
นนทอง
อำเภอคอนสวรรค์
เฮ้ยก็ตะวัน
บ้านพ่อมีงัวทับพร้อม
มี
เออบ้านพ่อวิชัยงัวทับมาสิเนาะ
นี่ลูกมันน่ะลูกบักตัวน้ำน่ะ
เออคนที่รู้จักอยู่เนาะใกล้ๆเนาะ
เออ
เอาหาอยู่คอนสวรรค์ใกล้ๆไปเบิ่งเอาอยู่บ้านก็ได้ครับบ้านพ่อ
นี่ก็นนทอง
บ้านพ่อ
บ้านนนทอง
บ้านพลนนทองพ่อยังก่อนเหรอ
น นนทองนนทองหมู่แปด
พ่อยังก่อนเมื่อกี้เนี่ยผมลืมชื่อเราอีกแล้ว
วิชัย
โอ้พ่อวิชัยพ่อชัยพ่อชัยเออเอา ครับเอาเนี่ยครับไปหาเราอยู่บ้านก็ได้เด้อครับเด้อเอา ครับวันนี้ก็จะขอจบคลิป ตลาดนัดบ้านคอนสวรรค์บ้านหนองขามเพื่อคอนสวรรค์ตลาดเก่าไว้สมีพี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ